ครับ สวัสดีครับ เข้ามาสู่ช่องโหราศาสตร์ไทยไพ่ยิปซี วันนี้ จะนำดวงชะตาผู้ที่เกิดราศีมังกร หลังจากดาวเสาร์จรเข้ามาทับ ดวงชะตา แต่ได้ตำแหน่งเกษตรา ถือว่า ดวงชะตา เหนื่อยแล้วก็คือจะมั่นคง นี่คือ สิบสองราศีคือกรรมเก่าของมนุษย์คนเราเกิดมาบุญวาสนาต่างกัน ไม่ตั้งจิตหยิบไพ่ยิปซีคือกรรมใหม่ว่าดวงท่านเป็นยังไง ท่านที่เกิดราศีมังกร หลังจากดาวเสาร์จรเข้าทับดวงชะตา มาดูว่าดวงท่านเป็นยังไง มาตั้งจิตหยิบไพ่เชิญเลยครับ ท่านที่เกิดราศีมังกร ก่อนอื่นก็อย่าลืม กด ถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ให้แน่ครับ เชิญเลยครับ สวัสดีครับ ติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ให้แน่ครับ ขอบคุณครับ อ่ะหยิบไพ่ดูกรรมใหม่ว่าเป็นไง อันนี้ตังครูจากหนึ่งบาทให้เป็นล้านล้านบาทสวดคาถาเงินล้านให้ทุกวัน
ค่ะ
เดี๋ยว สิบสองราศีวันเดือนปีเกิดกรรมเก่าของเราดวงดีนะ ดวงหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคโพยภัย จากนี้ไปสามารถที่จะมีรถมีบ้านธุรกิจการงานมั่นคง ดาวเสาร์จรเข้ามาทับอาทิตย์เราได้ตำแหน่งเกษตรา เหนื่อยแล้วก็คือเข้มแข็งฝ่าฟันเชื่อมั่นในสิ่งทำทำแล้ว ร่ำรวยเนี่ย อ่ะใช้มือซ้ายตัดดูกรรมใหม่ว่าเป็นไง ยิปซีกรรมใหม่ ไพ่ยิปซีกรรมใหม่สิบสองราศีกรรมเก่า อ่าใช้มือซ้ายเดี๋ยวก่อนหลัง โควิดมา เราก็ป้องกันไปแต่จริงๆแล้วเราไม่กลัวหรอก เราก็ป้องกัน
มันเกี่ยวกับคนแข็งแรงไม่แข็งแรงมากกว่าหนูว่านะ
เออใช่เราไม่กลัวหรอก
หนูก็ไม่กลัว <laughs> ใช่
เราก็เราไม่ตายเรื่องพวกนี้อ่ะ กันไว้หน่อย โอเค เพราะว่าไพ่เป็นคนหยิบเยอะ อ่ะใช้มือซ้ายหยิบมาให้สิบสามใบ ดูไพ่ยิปซีกรรมใหม่ว่าเป็นไง ตั้งจิตหยิบไพ่ดู อะไรแบบไม่คาดคิดคาดฝันเพราะฉะนั้นเหนื่อยแล้วลุย เหนื่อยแล้วรวยนี่ของเรา
โอ้ลุยทุกวันแหละ <laughs> นานๆจะหยุดสักที
เอ อ คนอื่นเขาแย่แต่เราสวนกระแสนี่บางคนก็ต้องปิดปรับปรุงถาวรนะเราเรายังทำกินได้อาหารการกินอุปโภคอุปโภคทำไปเถอะ
ใช่ วิดก็วิดหนูก็ขายดี
หลับหูหลับตาทำ
<laughs> ดีมั่งไม่ดีมั่ง
คนยัง เออคนยัง นำกันมากินเลยของเราเพราะว่าเราทำกับข้าวมันถูกปากคน ดวงชะตาบุญวาสนาแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนทำกับข้าวเก่งไปเรียนขากรรมมาได้แท้นะบางครั้งทำยังไม่ไม่ไม่ถูกปากคนกินก็ยังเบื่อนะ
อืมใช่
บางคนไม่ได้เรียนมาไม่ได้ศึกษามาแต่บุญวาสนานำพาหลับหูหลับตาทำคนก็ยังมากินดูไพ่ยิปซีดูกรรมใหม่ อ่าปีหกสี่ดวงชะตาเราดีหรือไม่ดีก็ตั้งจิตหยิบไพ่ใช้มือซ้ายเปิดแบบนี้ เราเป็นคนมังกร
ดีไหม
อ่าอัศวินถือดาบอัศวินถือดาบนี่นะมันเป็นความหมายแห่งความเหนื่อย เหนื่อยเราต้องฝ่าฟันเชื่อมั่นในเองทำแต่มันก็ระวังอีกอย่างหนึ่งมันก็จะมีศัตรู ศัตรูคอมเมนต์เมนหน้าโดยไร้สาเหตุแต่เราก็อย่าไปคิดมาก เพราะว่าพุทธองค์ตรัสไว้ว่าบุคคลใดมีคนอิจฉาคือนำพาความก้าวหน้าความเจริญมาเราดีเขาถึงอิจฉาเขาถึง
<laughs> ใช่
หมั่นไส้เรา
ใช่
ถ้าเราไม่มีดีนะไม่มีใครเข้านั้นอ่ะเขาก็เฉยๆอ่าเรามีดีแล้วเราอยู่ดีกินดีสุขสบายคนเขาก็อิจฉาเรื่องธรรมดาแต่เราต้องฝ่าฟันทำในสิ่งที่เรามุ่งมั่นตนุกระดุมพระอ่าดูการเงิน
อืม หนูก็ว่างเนี่ย
การเงินเป็นไพ่แห่งความสุขอาหารการกินครอบครัวดีเราก็โชคดีนะคือการเงินได้มาจากคู่รักคู่ครองครอบครัวหรืออ่าอาหารการกินบ้านที่อยู่ที่อาศัยของเราเปิดร้านหงอาหารกิจการทำกิจการเนี่ยดี คนอื่นเขาอยู่ไม่ได้แต่เราอยู่ได้นี่คือจะบอกให้
แต่
เนี่ยตำแหน่ง
ถ้าถ้าพูดถึงท่านไม่มีหนูอยู่อี
อืม
พวกพี่สะใภ้มันจะมาแทนจะแทนที่หนูได้ไหม
ทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้เพราะเรามันเป็นไพ่ไพ่สิบถ้วยถ้วยคืออาหารนะสิบถ้วยคือครอบครัวหรือความอบอุ่นความอ่าภาคภูมิใจในเราเราอยู่แล้วทำกินดีนะเนี่ยครอบครัวพ่อแม่ลูกผูกพันเนี่ยอยู่ดีเรากินดีอบอุ่นมั่นคงตนุกระดุมพระสาชะเดินทางเพื่อนฝูง
ไม่ได้ใช่ไหม
เดือนนี้เรามีโชคใหญ่ด้วยนะ
เนาะ
โชคใหญ่เกี่ยวกับการงานด้วยเพราะไพ่คิงถือดาอ่าถือไพ่คิงถือเหรียญเนี่ยมันเป็นไพ่เจ้าสัว ไพ่เจ้าสัวไพ่แห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ไพ่เศรษฐีเนี่ยโครงการกิจการขยับขยายขนาดใหญ่มั่นคง
เดือนนี้เหรอคะ
ใช่เดี๋ยวนี้มกราเหนื่อยใช่ไหมมกรามีอุปสรรคปัญหาอาจจะมีปัญหาอุปสรรค มกรากุมภาก็ถือว่าดีแล้วพอเข้ามีนาปุ๊บดวงชะตาดี
อ๋อนี่มันมีนา
ถูกหวยถูกรีบปูปากฉับไวเนี่ยทะเบียนบุ้งทะเบียนบ้านกิจการของเรา
ใช่ ก็มันมันมันออกเลขทะเบียนบ้านเจ็ดสามอ่ะ <laughs> ออกไปแล้ว
เออเนี่ยทะเบียนบุ้งทะเบียนบ้าน กิจการของเราเนี่ยเราเอามาทำได้เพราะว่าดีแต่คืนนี้คือจะเน้นให้เรื่องกับทำกินมากกว่านะเพราะว่าเพราะว่าบางทีไอ้ตัวตัวโชค ลาภพวกนี้มันอยู่ที่บุญวาสนาแต่ละคนแต่ถ้าดูตามสิบสองราศีของเราเราก็มีดวงโชคลาภอยู่แล้วแหละอ่าแต่ไพ่ยิปซีขึ้นมาก็ดวงค้าขายดวงทำกินก็มีโชคลาภเข้ามาประกอบก็เอาพอเหมาะพอควรอย่าไปหวังมากตนุกดุมะสาชะพันธุ
ใช่
พันธุบ้านที่อยู่ที่สายพ่อแม่รถยนต์เป็นไพ่แห่งความหลุดพ้นไพ่แห่งความเพ้อฝัน เพราะฉะนั้นดวงชะตาเราฝันแม่นด้วยช่วงนี้ จินตนาการไอเดียความคิดมีอะไรทั้งของสวยของงามเราจะทำกิจการเพิ่มเติมถ้าเรามีแรงนะแต่ตอนนี้คือมันก็
เนี่ยหนู วันนั้นที่เนี่ยตอนเนี้ยทำบ้านอยู่ใช่ป่ะแล้วอยู่ดีอ่ะกลางวันนี้แหละหนูฝันไงหนูฝันว่า
อืม อืม
บ้านบ้านที่ที่หนูนอนอยู่เนี่ยมันเป็นตึกใช่ป่ะหนูก็เดินขึ้นไปแล้วหนูก็มองไอ้บ้านที่เป็นครัวเขารื้อออกไปหมดเลยอ่ะแล้วหนูก็มองไปเฮ้ยทำไมบ้านหลังนี้มันคุ้นๆลบแป๊บหนึ่งอ้าวทำไมมีผู้ชายยืนบนบ้านแล้วแป๊บหนึ่งเขาตามมาเขาบอกว่ามึงรื้อบ้านกูทำไมอ่ะเขาพูดอย่างเงี้ย
อืม
แล้วหนูก็เลยไปเล่าให้แม่เขาฟังเขาก็บอกว่าให้ไปจุดธูปบอกเขาว่าไป
อืม อ่าจุดธูป
ไปเราทำให้มันดีขึ้นไม่ได้ว่าเอาไปไหน
เออนั่นแหละบอก
เราก็ไปบอกเขาไงเป็นผู้ชายอ่ะ
ก็ไม่เป็นไรแต่มันก็เป็นความฝัน ความแม่นยำนะแต่ดูว่ามันจะส่งผลร้ายบ่าแล้วถ้าถามว่าผลร้ายไม่มีนะแต่ดวงชะตาเรามันดีแต่
แต่หนูว่าเขามาให้ดีกับหนูอะ
เออมาให้ดีมาบอกแต่เราก็ตับปรับปรุงอะไรก็แล้วกันตนุกดุมะสัจจะพันธุปุตตะเอาโครงการโปรเจกต์ โครงการโปรเจกต์อันไหนที่ล้มไปแล้วเราก็ลืมไปอย่าไปนึกถึงเรามองทำสิ่งใหม่ๆนะถ้าเรามีความคิดโครงการอะไรจะทำอะไรเราก็ทำไปเถิด เพราะว่านี่คือเปิดดวงชะตาแล้วอย่าไปโศกาอาดุลหรืออย่าไปนึกถึงอดีตเพราะว่าสิ่งที่มันล้มเหลวที่เคยสูญเสียมาแล้วเราก็ทิ้งมันไปลืมมันไปทำสิ่งใหม่ๆแล้วจะเป็นสิ่งที่ดีเนี่ยพอไพ่สองถ้วยมันรอตั้งอยู่ตนุกดุมะยะทะ พานทุปุตตะอาลิอาดู
ตึ๊บมีไหม
ศัตรูศัตรูคู่แข่งศัตรูเรามีนะมันเป็นผู้ใหญ่ มีการมีทิฐิชอบเอาชนะซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นเราก็ ปล่อยวางมันก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรมากมาย
ก็ใช่ นี่แหละอีกคนที่มันมาดูดวงนี่แหละหนูพูดเลยว่าคนนี้แหละมันชอบแบบว่ามีหนูมีอะไรมันจะต้องหามามั่งอะไรเงี้ย
เออ อืม อืมนะ
เขาถึงไม่ไม่ยอมพาหนูมากลัวรู้ไง
อ๋อ
เออที่เขามาดูกับพี่นั่นแหละ
เอากันแต่แต่มันขัดแย้งอะแค่แค่
นิดนิดหน่อยหน่อยคือคือเราไม่ไปยุ่งกับเขาแค่นั้นก็พอ
มันก็ไม่เลวร้าย แต่เราเราดี เราดีแต่ ของของ ไอ้ที่ที่มีขัดแย้งความคิดเห็นมีทิฏฐิเอาชนะกันนิดๆหน่อยๆเท่านั้นแหละ
อืม
บางสิ่งเราก็ปล่อยวางเพราะทุกสิ่งมันทางกรรม
ได้หนูก็ปล่อย แม่เขาไงหนูก็ปล่อยเขาชอบจ้องจะไอ้นี่หนูหนูก็เฉยเฉย
อืมอืม อืม ตนุกดุมะยะชะพันธุปุตตะอาริปัตตนิอาดูคู่รักคู่ครอง คู่ครอง คือเนี่ย มันเป็นความสุขความรักสุขสบายนะเพราะว่าคิงถือถ้วยถ้วยคือความรักแต่คือยังไงก็หุ่นเขาไม่อ้วนอยู่แล้วแหละเพราะว่ายังไงเพราะว่านี่คือความสุขความสบายแต่ถ้าคนสุขสบายมากจนเกินไปโรคตามมาก็คือโรคความอ้วน แต่ไอ้เรื่องอ่าเรื่องจะปัญหาไปปกปิดแอบซ่อนมีจิ๊กมีเจ๊กอ่ะ คือมนุษย์มนาก็เรื่องธรรมดาบางทีเราออกไปมันก็มีคนเล็งคนเหล่อยู่เรื่องธรรมดา
ใครมีอ่ะ หมายถึงแฟนหนูเหรอ
ใช่แต่มันก็ไม่มันไม่ยังไม่มีนะมันยังไม่มีไพ่ The Lovers ไม่มีไพ่รักสามเศร้าเข้ามาแทรกซ้อนแทรกแทรกนะแต่ไพ่มันนี่ไพ่แห่งการหลงไหลการลุ่มหลง คือหน้าตามันก็ไม่ใช่เป็นคนขี้เหร่มันก็อย่างน้อยคนเรามันก็เล็งอยู่แล้วแหละเรื่องธรรมดา ตนุกดุมะชะปันทุปุตตะอาริปัตตนิมรณะเอาจุดตายจุดอ่อน
ปึ๊บ
จุดตายจุดอ่อนธุรกิจการงานกิจการเจริญรุ่งโรจน์รุ่งเรืองการมีชื่อเสียงความสุขความเด็ด ดวงชะตาขยับขยายความหมายดีนะ ดวงชะตาดี ตนุกดุมะชะปันทุปุตตะอาริปัตตนิมรณะสุภะ ความสุขความสำเร็จความสมหวังเพราะฉะนั้น เงินเราเนี่ยได้มาเราซื้อเป็นของเป็นอสังหาไว้ เพราะไพ่ใบนี้มันเป็นความหมายมันมันเก็บเงินไม่อยู่มีคนรู้ก็คือคนที่เขาจะมาเบียดเบียนหรือบางครั้งเงินทองถ้าเราคนเขาไม่ไม่มายืมมาอะไรพวกเนี้ยมันก็จะเป็นการทำให้เราเสียตังค์ไปกับการบำบัดบำบัดรักษาหรือ เข้าโรงพยาบาลโรงพยาบาลเนี่ยมีเงินก็ซื้อเป็นของเป็นทองเป็นอะไรไว้หรือซื้อบ้านซื้อรถยนต์ไว้ เพราะว่าถ้ามีเงินปุ๊บนะหนึ่งถ้าคนไม่ยืมไม่ไม่มีใครมาพึ่งพาอาศัย แล้วตัวเราเองก็จะ มีปัญหาก็คือหนึ่งเกิดอุบัติเหตุเจ็บป่วยให้
เจ็บป่วย
ไปเงินไปเข้ากับโรงพยาบาล อย่าให้มีเงินไว้ก้อนใหญ่ซื้อเป็นของไว้อ่าดูการงาน การงานกิจการสามารถที่มีรถมีบ้านนะเพราะว่าไพ่เจ็ดเหรียญเนี่ย
มันมีอยู่แล้วมันจะมี
เจ็ด เจ็ดเหรียญคือมีอยู่แล้วมันก็คือเราไปซื้อเป็นของไว้ซื้ออะไรไว้ก็ดีถ้าถามว่า ดวงชะตาเงินเราได้มาจากกิจการมั่นคง ได้มาจากหยาดเหงื่อแรงกายเนี่ยอ่ามกราคมมามีนามีโชคนะอันนี้คือเราอยากจะเสี่ยงโชคเราก็เสี่ยงมีนาได้ อ่ามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาเนี่ยตุลานี่หรือประมาณเนี่ยเพราะนี่คืออันนี้คือเกี่ยวกับยานพาหนะนะบางคนไม่ไม่ไม่เสี่ยงโชคกับ อ่า ไม่ไม่ซื้อรถไม่ใหม่ป้ายแดงก็มีโอกาสเสี่ยงโชคได้มาจากทะเบียนรถ เนี่ยคือยานพาหนะแต่นี่คือเจ็บป่วยแล้วมันก็จะมีทะเบียนรถนำนำโชคลาภออกมาให้อ่าดูโชคลาภ ตำแหน่งโชคลาภช้าๆได้พ้าได้งามค่อยๆเป็นค่อยๆไปใจเย็นๆอย่าไปคิดมากอ่าดูวินาศนะ ไพ่ราชินีพระจันทร์ อ่าไพ่แห่งความเพ้อฝันไพ่แห่งการมีเสน่ห์ ทั้งตัวเราเองทั้งตัวเขาด้วยก็อาจจะมีมีปัญหาเกี่ยวกับคนมาเหล่มาอ่านั่นนะบางทีมันก็อยู่ที่ใจเราแหละพวกนี้มันก็เป็นเรื่องธรรมดามนุษย์มนาบางครั้งไปพูดจากับใครมันก็มีโอกาสที่จะบางครั้งอาจจะเป็นการพูดที่อ่า เขาเรียกอะไร ให้ให้ท้ายให้ท่าโดยที่แบบไม่ไม่
โดยไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัวเนี่ย
<chuckles>
คือคนเราว่าแต่มันก็เป็นการเป็นเสน่ห์ความรักที่ดีนะแต่เราฝันแม่นนะตอนนี้ ฝันแม่นแม่นยำเขาจินตนาการฝันฝันแล้วอ้าดู โดยชะตาการปลูกสร้างการต่อเติม
ได้
การขยับขยายปลูกสร้างใหม่ทำอะไรใหม่ๆดวงชะตาดีไพ่แห่งความรุ่งโรจน์รุ่งเรืองการมีชื่อเสียงไพ่ดีนะปีหกสี่
อ๋อเหรอ
ดวงชะตาเราดีมันก็จะเหนื่อยในช่วงมกราเท่านั้นแหละ เนี่ย
ใช่
มกราเหนื่อยนอกนั้นดีหมด ดวงชะตาดี
ก็เนี่ยกำลังไอ้นี่อยู่ไงทำครัวใหม่ตอน
เออทำ
ตอนแรกไอ้เรื่องเนี้ย นั่นแหละไอ้คนอายุอะแม่เขานั่นแหละเถียงกับเขาไงหนูก็ไม่อยากจะเสียเงินเขาก็บอกว่าให้กั้นของใครของมันงั้นหนูก็บอกว่าครัวมันก็ยังใช้ได้อยู่ไม่เป็นไรเขาเถียงก็เลยจะตัดสินใจทำ
อืม อืม อืม
ทำให้มัน
แยกของใครของมันอ๋อเออ
ของมันกั้นไปเลยแล้วข้างบนหนูก็ว่าจะต่อขึ้นไปอ่ะทำห้องอ่ะเห็นบางข้างบนอ่ะไอ้ร้านโทรศัพท์อ่ะของหนูคือห้องนั้นอ่ะหนูจะต่อออกไปอีกมันจะดีไหม
อ๋อ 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 ดีดีดีต่อเติมแล้วดีถ้าเรามีแรงนะนั่นแหละเงินเราไปอยู่กับต่อเติมถ้าเป็นของเราเราก็สร้างมาเถอะมันก็ไปอยู่กับสร้าง
ยาวเลยเออ แต่มันของแฟนหนูเขาไม่ใช่ชื่อหนู <chuckles>
เออก็ไม่เป็นไรเพราะว่าคู่รักคู่ครองเราก็ดีอยู่แล้วแล้วทำปุ๊บอะทะเบียนบุ้งทะเบียนบ้านก็นำโชคลาภมาให้ด้วยนะ
แล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพอไอ้หลังเลือกตั้งอ่ะหลังเลือกตั้งเสร็จอ่ะหนูก็คือเขาอ่ะจะจะแจกทะเบียนบ้านคือเอาเข้าชื่อของใครของมันอะไรเงี้ย
อืม มา
เดิมมันเดิมหนูอยู่รวมกันหมดเลยคือเล่มเดียวแต่เนี่ยคือ
อ่า แยกจะจะแยก
จะแยกห้องใครห้องมันเอาทะเบียนบ้านไปเก็บเอาเองอะไรเงี้ยจะดีเปล่าไม่รู้
ดีดี
ดีใช่ป่ะ
ดีเถอะถ้าเขาทำนะ ยิ่งยิ่งอะไรเป็น
แต่ว่า นี่นี่มันจะเลือกตั้งเขาไม่ให้เปลี่ยนเขาให้เลือกให้เสร็จก่อนแล้วค่อยเอาชื่อเข้าไง
เออ นั่นแหละดีเพราะว่าดวงชะตาเรามันก็ควรจะมีบ้านมีอะไรเป็น
ก็ ก็เดิมมันมันเจ็ดสิบสามที่อยู่ใช่ป่ะแล้วของหนูมันทับหนึ่งอ่ะ
เออ อ๋อ
มันทับหนึ่ง
มันจะมีทับหนึ่งมาอีก
มีทับหนึ่งมาอีกห้องอื่นก็
ดีเราจะได้ซื้อสามตัว <laughs> ดวงชะตาดีนี่มีบ้านมีรถยนต์กิจการดวงชะตาคนลาลัคนาราศีตุลเนี่ยดาวเสาร์ทับอาทิตย์ของเราเนี่ยวันที่ห้าธันวาเนี่ยดวงชะตา
<chuckles>
คือเสาร์ก็คือได้ตำแหน่งเกษตรา ได้อยู่เรือราศีมังกรตอนนี้ดวงดวงชะตาดาวเสาร์จรรวยเหนื่อยก็รวยดวงชะตาดีมีรถมีบ้านธุรกิจการงานมั่นคงดวงดีซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็แล้วกันนะเดี๋ยวจะดูช่วงอายุให้อีกทีหนึ่ง
ใช่